โอเด็ต70 เจ้า สวัสดีเจ้า แล้วก็ใหม่สูงค่า ปี้น้องไตกู้กอนะเจ้า ขออนุญาตตอบคำถามเนาะ ขออนุญาตตอบคำถามเลย หลายๆ คนถามว่าโอเด็ต โอเด็ตเนี่ยมาชอบปี้น้องไตนะเจ้า โอเด็ตเป๋นปี้น้องไตกา โอเด็ตเป๋นพม่ากา อย่างหลายๆ คนมาถามนะเจ้า ขอตอบเลยนะเจ้า โอเด็ตเป๋นคนเมืองตี้หัวใจ๋เป๋นไตใหญ่เจ้า และขออนุญาตตอบคำถามว่าทำไมถึงชอบปี้น้องไต หนึ่ง วัฒนธรรมใกล้เคียงกับล้านนาเฮาเจ้า สอง ภาษากำบางกำเฮาใจ๊กำเดียวกั๋นเจ้า ยกตั๋วอย่างกำว่าฮักเจ้า ปี้น้องไตใจ๊กำว่าฮัก ฮอนกฮูก ไม้หันอากาศ กอไก่นะเจ้า คนเมืองเหนือเฮาก็ใจ๊กำว่าฮัก แปลว่าความรักความปรารถนาดีอี้นะเจ้า ฉะนั้นแล้วบ่มีอะหยังตี้จะทำหื้อโอเด็ตบ่ชอบนะเจ้า เรื่องความชอบปี้น้องไตเป๋นเรื่องส่วนตั๋วนะเจ้า ถ้าบ่ชอบคงบ่เซาะซื้อชุดปี้น้องไตมาสะสมไว้ บัดนี้มี 10 ชุดละเจ้าเนาะ จ๋ำไว้นะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นคนเมือง บ่ว่าจะเป๋นคนไต บ่ว่าจะเป๋นคนตี้ไหนๆ นะเจ้า จะไตใหญ่หรือไตแลนด์นะเจ้าเนาะ ก๋านไม่ดูถูกผู้อื่นนะเจ้า ก็คือสิ่งที่ดีที่สุดในความเป๋นมนุษย์ของเฮานะเจ้า ก๋านบ่ดูถูกว่า อุ้ย ปี้น้องไตบืนปากใส่เปิ้นนะเจ้า ไตใหญ่อี้นะ กำว่าไตใหญ่ กำว่าปี้น้องไตอี้นะเจ้า บ่ดีดูถูกเปิ้นนะเจ้าเนาะ เพราะว่าทุกคนมีดีมีเลวเจ้า ปี้น้องไตก็มีดีมีเลว คนไทยก็มีดีมีเลว คนทุกเชื้อชาติก็มีดีมีเลวเจ้า เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่เจ้า อย่างโอเด็ตเนี่ย ชื่นชอบเป๋นก๋านส่วนตั๋วอยู่แล้ว บ่ว่าจะเป๋นเสื้อผ้านะเจ้า ภาษาฝึกกำไตเฮาบ่แกว่นบ่เป๋นหยังนะเจ้า ขอบอกตรงนี้นะเจ้า ทำไมโอเด็ตถึงชอบปี้น้องไต ทำไมโอเด็ตถึงชอบไทยใหญ่หรือชอบไตนะเจ้า เพราะหัวใจ๋โอเด็ตเป๋นไตใหญ่เจ้า บ่ต้องถ้าเป๋นคนเมืองเป๋นหยังกะจ้างเต๊อะ เฮาชอบมันก็เรื่องของเฮานะเจ้าเนาะ อันนี้มีเพลงเนาะ เปิ้นแนะนำมาว่าโอเด็ตไปซ้อมฮ้องเพลงนี้มานะเจ้าเนาะ ฮ้องหื้อฟังเหียหน้อยก็แล้วกั๋นนะเจ้า จื้อเพลงเมหลง 500 เมน้อย 5,000 นะเจ้า ดนตรีบ่เอาแล้วนะเจ้า ฝึกมา ขอคอมเมนต์ตวยนะเจ้า ปี้น้องไต สำเนียงถูกบ่ถูกนะเจ้า กำอู้ถูกบ่ถูก แนะนำกั๋นมาตวย เพราะว่าปี้นางโอเด็ตบ่เก่งภาษาไตนะเจ้า ไปฟังกั๋นเลยนะเจ้า เฮาปันไตในเป๋นสู่ใจ๋หือ ซื้อสายขอคำ 5 บาท เมื่อเข้ากาดปันเมหลง 500 ปูนต๋าเมน้อยปันเป๋นหมื่นเป๋นพัน ก๋นใจ๋ในเป๋นในหมดหา มีรถมีกาปาสาวแลเล่น หน้าผากมักตากลใจ๋ใน มันอ่ำกั๋วตกงารายใน ละเก่าเมน้อย ซ้อมปอยเป็ดเมหลง เปิดใจ๋แต๊หนอนา หมอสู่ใค่ไหลเฮา หมออูบหมอเกา เอาเฮาหยุ่มแป๊ด เผอเขาไล่เฮามา เผอไล่หึงนั้นมา หาตังผิดเฮา ซ้ำหาเกาก็ไม่แข็ง ซ้ำหาเกาซ้อมไม่แทง เจ้า ลำปันไตในเป๋นลู่สู่ใจ๋เหอ ซื้อสายขอคำ 5 บาท เมื่อไปกาด เมื่อเข้ากาด ปันเมลง 500 ปุนตาเมน้อย ปันเป๋นหมื่นเป๋นปัน ก๋นใจ๋ในเป๋นในหมดหา มีรถมีกาปาสาวแลเล่น หน้าผากมักตากลใจ๋ใน มันอ่ำกว่าตกงารายใน ลักเกาเมน้อย ซ้อมปล่อยเป็ดเมลง สุดท้ายฝากไว้นะเจ้า บ่ว่าจะเกิดชนชาติไหน บ่ว่าจะเกิดเป๋นเพศหยังนะเจ้า ทุกคนมีหัวใจ๋ ปี้น้องไตก็มีหัวใจ๋นะเจ้า ทุกคนมีความรู้สึกนะเจ้า มีทั้งดีและชั่วนะเจ้า ปี้น้องไตเปิ้นก็มีความอย่างใดอะ เปิ้นก็มีความดีความเลวเหมือนกั๋นนะเจ้า ปนกั๋น ทุกคนมีหัวใจ๋ ปี้น้องไตก็มีหัวใจ๋นะเจ้า แล้วก็ทุกเพศทุกวัย ทุกเชื้อชาติภาษา ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพ แล้วทุกคนก็มีหัวใจ๋เจ้า ก็ก๋านตี้ไปดูถูกคนอื่นนี่นะ ก๋านไปดูถูกดูแคลนคนอื่นนะเจ้า ก็คือคนสารเลว ก๋านดูถูกผู้อื่นก็เหมือนก๋านดูถูกตัวเองนะเจ้า ทำตั๋วเองหื้อดีก่อน ทำตั๋วเองหื้อน่าชื่นชมก่อน แล้วก้อยไปว่าคนอื่นนะเจ้า ว่าใผบ่ดี ซวมง่อนตั๋วเก่า เจ้า